ถึงจะรับอันตรายจากการทำงาน จะเจอเรื่องยากท้อแท้ใจแค่ไหน กองทุนเงินทดแทน พร้อมดูแลลูกจ้างค่ะ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน พร้อมดูแลฟื้นฟูด้านจิตใจและสังคม ที่มีการวางแผนอย่างเข้าอกเข้าใจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของแต่ละคน มีการวางแผนเป้าหมายเพื่อปรับสภาพจิตใจให้ดีขึ้น ทำให้ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ เกิดความเชื่อมั่น จนรับรู้และเข้าใจถึงความสามารถของตนเอง ด้วยกระบวนการให้การปรึกษาทั้งรายบุคคล และแบบกลุ่ม รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมอื่น ๆ เช่น ดนตรีและการแสดง การเล่นกีฬา พัฒนาจริยธรรม การออกไปทัศนศึกษา และสันทนาการ เพื่อส่งเสริมการเข้าสู่สังคม เพราะชีวิตคิดบวก เปลี่ยนวันแย่ๆ พลิกความท้อแท้ให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง